สวัสดีครับ วันนี้ Life in 3000 นะครับ จะมาเอาใจสาวก Apple อีกครั้งแล้วนะครับ โดยตัวนี้นะครับผมจะแนะนำเป็นม่านไฟฟ้านะครับ เป็นของยี่ห้อ Aqara รุ่น Blind E1 นะครับ ตัวนี้เพิ่งจะออกปีนี้นะครับ และยังเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนอยู่นะครับ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใช้ hub เป็น China Version หรือว่าเวอร์ชันจีนนะครับ ก่อนที่เราจะมาแกะกล่อง Aqara Blind E1 นะครับ ผมจะมีแจกตัวนี้นะครับ เป็นของ Tuya นะครับ เป็นยี่ห้อ zemismart นะครับ ผมใช้ไปประมาณ 1 เดือนนะครับ ตัวนี้ยังไม่ support HomeKit นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจให้ทิ้งคอมเมนต์ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมจะจับฉลากวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดสนใจการทำงานของตัวนี้นะครับ ให้กดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมทำรีวิวไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องมานะครับ จะมีคู่มือมาให้1เล่มนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมาให้1ตัวนะครับ จะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีช่องไฟ 5 โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแบบ USB-C แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นปรับม่านขึ้นปรับม่านลงนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีตรงนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีฟันเฟืองมอเตอร์มาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีฟันเฟืองมาให้4ขนาดนะครับ แล้วแต่ฟันเฟืองของม่านของท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็มีเทปกาว 3M สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ต้องการที่จะเจาะผนังนะครับ ให้ติดเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็เอาเครื่องมาติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมแอปเข้ากับม่านไฟฟ้าตัวนี้นะครับ โดยสามารถเชื่อมได้ทั้ง Mi Home App และ Aqara App นะครับ แต่จะเป็นที่ต้องเลือกพื้นที่หรือประเทศนะครับ เป็น China Mainland หรือว่าจีนนะครับ ผมจะใช้ Aqara Hub M1S ตัวนี้นะครับ เป็นตัว control นะครับ ให้เรามาที่ Mi Home App นะครับ แล้วก็กดบวกด้านบนนะครับ Add Device แล้วเราก็กดไปที่รูปแว่นนะครับ และให้เราพิมพ์คำว่า Aqara Blind นะครับ E1 ซึ่งก็เจอแล้วนะครับ เป็น Aqara Blind Engine E1 ตัวแรกนี้นะครับ ให้เราติ๊กลงไปนะครับ เครื่องก็จะบอกมานะครับ ว่ามี Hub เวอร์ชัน3 ใช้ไม่ได้ แล้วก็ Aqara Gateway ตัวที่ 3 ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แต่ Aqara Hub M1S ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คือบรรทัดที่ 2 ให้เราติ๊กเข้าไปนะครับ
请添加子设备。
เครื่องก็ได้มีเสียงแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม Reset ตรงนี้ 5 วินาทีนะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟสีน้ำเงินกระพริบขึ้นมาแบบนี้นะครับ
子设备添加成功。
ตอนนี้ก็ได้ติดต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเขาให้เราเลือกห้อง ผมก็จะเลือกเป็น living room นะครับ แล้วผมก็กด next เราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น Aqara by E1 นะครับ แล้วผมก็กด Let's Start นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เราสามารถเชื่อมกับ Mi Home App ได้แล้วนะครับ ให้เราลงมาดูข้างล่างก่อนนะครับ ตรง Automation ตรงนี้นะครับ เราสามารถเซตได้ เช่น Door Sensor ถ้าเกิดมีการเปิดประตูขึ้นมานะครับ ก็ให้ม่านตรงนี้เปิดขึ้นมานะครับ หรือว่าถ้าเกิดจับความเคลื่อนไหวของเราได้ ก็ให้ม่านเปิดขึ้นมาก็ได้นะครับ กด back กลับมานะครับ แล้วก็มาที่ Schedule Opening เราก็สามารถตั้งเวลาได้นะครับ ว่าสมมุติว่าทุก 7 โมงเช้าให้ม่านเปิดเองนะครับ 6 โมงเย็นให้ม่านปิดเองนะครับ ให้เรากลับมาก่อนนะครับ แล้วก็ที่จุด 3 จุดข้างบนนะครับ เราสามารถเลือกประเภทม่านได้นะครับ เป็นแบบ Color Shade เป็น Zebra Blind เป็น Zebra Lower Blind เป็น Vertical Blind นะครับ ของผมนะครับจะเป็น Roller Shade นะครับ และเรายังสามารถเลือก Position Setting Guide ได้นะครับ ก็คือการตั้ง Level นะครับ ก็คือม่านเมื่อเปิดสุดอยู่ตรงไหนนะครับ และม่านปิดสุดอยู่ตรงไหนนะครับ สามารถตั้งชื่อได้นะครับ Device Name แล้วก็เลือกที่อยู่ของห้องได้นะครับ ผมก็เลือกเป็น Living Room ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เซตค่าม่านข้างบนกับข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้วลองไปเซตค่ากันดูนะครับ ให้เราวัดขนาดฐานตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เจาะลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีสายม่านตรงนี้นะครับ ให้เราเปิดฝาตรงนี้ออกมานะครับ ผมได้เลือกเฟืองอันนี้ไว้แล้วนะครับ ให้เราเสียบตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเสียบตรงนี้ลงไป และให้เราเอาเชือกตรงนี้นะครับ มาคล้องลงไปนะครับ แล้วก็กะระยะให้ดีนะครับ แล้วเราก็ดึงลงมานะครับ จนติดแบบนี้แล้วนะครับ และให้เรานำสาย USB ตัวนี้นะครับ เสียบลงไปที่ช่องไฟนะครับ ขั้นตอนในการเซตม่านข้างบนและข้างล่างนะครับ ให้เราไปที่จุด 3 จุดด้านบนนะครับ แล้วก็ให้เลือก Position Setting Guide อันที่ 2 นะครับ เครื่องก็จะถามให้เราเริ่ม Config เลยนะครับ แล้วก็กด Yes ตอนนี้เราต้องการที่จะเซตม่านเปิดนะครับ ก็คือเราต้องเซตระดับบนสุดนะครับ ให้เรากดขึ้นนะครับ เมื่อเราต้องการระดับที่ต้องการแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม stop นะครับ ให้เรากดปุ่ม next นะครับ ถ้าเกิดตอนนี้เราได้ระดับสูงสุดแล้วนะครับ ตอนนี้เขาต้องการให้เราเซตระดับต่ำสุดนะครับ เราก็กดปุ่มลงมานะครับ เมื่อได้ระดับที่ต้องการนะครับ ให้เรากดปุ่ม stop นะครับ ให้เรากดปุ่มดันนะครับ เท่านี้เองนะครับเท่ากับว่าม่านของเราก็ได้ติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองกดปุ่มขึ้นนะครับ ดูว่าม่านจะหยุดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ม่านก็หยุดเองแล้วนะครับ เมื่ออยู่ระดับเปิดสูงสุดแล้วนะครับ ตอนนี้เราลองมาดูเวลาปิดม่านบ้างนะครับ ตอนนี้ม่านก็ได้ปิดเองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดแบบ เป็นที่ระดับ 20% นะครับ ม่านก็ได้หยุดลงแล้วนะครับที่ 20% แต่ถ้าม่านบางคนนะครับ อาจจะหมุนไม่ตรงกันนะครับ ของผมกดลงม่านก็ลงนะครับ แต่บางคนอาจจะกดลงแต่ม่านเป็นขึ้นนะครับ ให้เราแก้ไขโดยการไปกดปุ่มจุด 3 จุดนี้นะครับ และให้เลือกบรรทัดที่ 3 นะครับ Adjustment of Roller Shade และให้เรากดปุ่ม Adjust ไปนะครับ เครื่องก็จะเปลี่ยนจากบนลงล่าง และเปลี่ยนจากล่างเป็นบนนะครับสำหรับเวลาเรากดปุ่มนะครับ ถ้าเราต้องการให้ม่านขึ้นนะครับ ให้กดปุ่มบนนะครับ ถ้าเราต้องการให้หยุดเราให้กดปุ่มล่างหนึ่งทีนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะกดปุ่มลงนะครับ ให้กดปุ่มล่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะหยุดให้กดปุ่มตรงข้ามก็คือกดปุ่มบนหนึ่งทีนะครับ สุดท้ายนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้ว ให้เราหักตรงนี้นะครับ สวมลงไปนะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Aqara Blind E1 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมชอบเพราะว่า Support HomeKit นะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นม่านตัวที่ 3 แล้วนะครับ ที่ผมซื้อมาในรอบ 1 ปีนี้นะครับ และผมคิดว่าผมจะใช้ตัวนี้ไปยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นสาวก HomeKit หรือว่า Apple นะครับ แต่จุดสังเกตของตัวนี้นะครับ ก็คือจะรองรับเฉพาะ Aqara Hub M1S Aqara Hub M2 Aqara Hub E1 และจะต้องเป็นเวอร์ชันจีนด้วยนะครับ และตัวนี้ก็ยัง support Google Home และ Alexa นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสงสัยตรงไหนนะครับ ก็ให้ทิ้งคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีเงินทองมากมายเลยนะครับ สวัสดีครับ